เส้นในการลงน้ำหนักก็คือการใช้เส้นในการ drawing เขาเรียกว่าการ drawing drawing ก็คือการ วาดเส้น อันดับแรก เราจะใช้การ drawing รูปทรงเรขาคณิต รูปทรงที่เรา เรียนกันมาก็คือที่การสร้างน้ำหนักที่มัน เห็นชัดเจนฝึกทักษะไปด้วยก็คือวงกลม วงกลมก็ จะประกอบไปด้วยเส้นโค้ง แต่การร่างเส้นมันก็ต้องใช้เส้นตรงเหมือนกันนะอันดับแรก เหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนตอนที่เรา เรียนเรื่องจุด เราแบ่ง เป็นรูปกากบาทแบบนี้ โดยแบ่งให้2เส้นมีความยาวเท่ากัน ถ้าใครไม่ถนัดใช้มือมาสเตอร์อนุญาตให้ใช้ไม้บรรทัดได้ แล้วเราก็วัด ขนาดสองข้าง แบ่งครึ่งหนึ่งของเส้นนั้น แล้วก็ลากอีกเส้นหนึ่ง ให้อยู่ระหว่างกลาง แล้วเราก็แบ่ง ให้ มีขนาดเท่ากันทั้ง 1 2 3 4 แล้วลากจากจุดหนึ่งไปหาจุดหนึ่ง นี่นะครับ ลากเบาๆ ทำเหมือนเดิมเลยกับตอนที่เราเรียนรูปการใช้จุดเรื่องของการใช้จุดวิธีการลากวงกลม นักเรียนก็จะได้ แบบนี้ นะครับร่างคร่าวๆ ทีนี้ถ้าบอกว่าเราใช้เส้นตรงแหละในการร่างภาพ เส้นตรงแนวตั้งเส้นตรงแนวนอนเส้นเฉียงแล้วก็ปิดหัวมันซะ เหมือนเดิมเลยวิธีการร่างวงกลม เพื่ออนุญาตใช้ไม้บรรทัดได้นะ เสร็จแล้วเราก็จะได้รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซ้อนกัน2ลูก ย้ำนะครับจัตุรัสเท่านั้นถ้าไม่เป็นรูปทรง สี่เหลี่ยมจัตุรัสมันจะไม่เป็นวงกลมแล้วเราลากจากจุดนี้มาหาจุดนี้หรือจุดใดจุดหนึ่งไปหามุมของแต่ละฝั่ง โดยที่ไม่ให้มันเกิน ที่เราขีดปิดไว้ เนี่ยนะครับ นี่ มาเรียกลากเส้นโค้ง ปึ๊บ นี่เราเริ่มใช้เส้นโค้งละ ลากต่อเนื่องกันไปเลย ลากไปเลยนะครับไม่ต้อง ไปกลัวว่า มันจะไม่โค้งเพราะว่า ถ้ามันไม่โค้งเดี๋ยวเราค่อยปรับทีหลัง เราก็ได้วงกลมแล้ว โค้งหรือยังสมมติว่าไม่โค้งปรับ ค่อยๆปรับไป ใช้ดินสอที่ลบง่ายๆก่อนก็ได้ครับ เสร็จแล้ว เรามาดูว่ามันกลมหรือยังถ้าตรงไหนไม่กลม เติม ตรงไหนโค้งน้อยไปหรือโค้ง มากไป ถ้าโค้งมากไปเราก็ตัดออกถ้าเราโค้งน้อยไปเราก็เพิ่มขึ้นโดยการให้มันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ เนี่ยสี่เหลี่ยมนี้ ทีนี้นักเรียนพอได้วงกลมเสร็จแล้ว ถ้าเราร่างเบา เราก็ไม่จำเป็นต้องลบไอ้พวกนี้ออก เนี่ยพวกนี้เส้นพวกนี้ แต่ถ้าเกิด ว่า เราร่างเข้ม เวลาเราลบ มันก็จะเป็นรอยเส้นข้างในพวกนี้ ถ้าเราร่างเบาไม่ต้องลบออกเลย ทีนี้การลงน้ำหนัก เราก็มากำหนด แสงเงา ทีนี้เราก็มากำหนดแสงเงา โดยนักเรียนจะหารูปวงกลมที่เป็นแบบจากทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ที่เป็นหุ่นนิ่งวงกลมนักเรียนพิมพ์ข้อความหาใน Google หรือ หาใน Pinterest ก็ได้เขาจะเป็นหุ่นนิ่งวงกลม สมมุติว่าแสงเหมือนเดิมครับแสงเข้าจากทางนี้ แสงเข้าจากทางนี้สมมติว่าแสงเข้าจากทางนี้ส่วนที่สว่างที่สุดก็จะเป็นส่วนนี้ ส่วนที่เข้มมันก็จะอยู่ฝั่งนี้ มาสเตอร์จะไม่ลบ พวกนี้ออกนะเพื่อให้นักเรียนดู ไปคร่าวๆดูเป็นตัวอย่างดูไปด้วย ทีนี้วิธีการลงน้ำหนักแสงเงาในเมื่อ วงกลมมันเป็นเส้นโค้งแสงเงาของมันก็จะเป็นเส้นโค้งเช่นกัน มันก็เป็นเส้นโค้ง เรา mark ไว้เป็นเส้นโค้งก็ได้หรือไม่จำเป็นต้อง mark ก็ได้ ทีนี้เราก็ใช้ดินสอ EE ที่มีความเข้มในการสร้างน้ำหนัก ก็ เริ่มลง ที่เราร่างไว้ก่อน ลงเส้นที่มันโค้ง ให้ลงไปส่วนที่อยู่ฝั่งที่เป็นเงานะครับฝั่งที่เป็นแสงนักเรียนปล่อยไว้เลยปล่อยไว้เพราะว่าส่วนที่เป็นแสงมันจะสว่างที่สุด เรามาดูวิธีการจับดินสอก็ดินสอ EE มันจะมีไส้ที่มันค่อนข้างยาวเห็นไหมครับ ยาวซึ่งจริงๆแล้วมันก็น่าจะเหลาด้วย คัตเตอร์ แต่มาสเตอร์ เกรงว่ามันจะเป็นอันตรายกับนักเรียนนักเรียนก็ใช้กบเหลาเหมือนมาสเตอร์ก็ได้ แล้วก็เหลาให้มันเป็นเส้นยาวๆแบบนี้เป็นไส้ยาวๆแล้วก็ใช้หน้าสัมผัส เนี่ยครับ ในการลงน้ำหนักเรามาดูขั้นตอนการลงน้ำหนักกัน ขั้นตอนที่1ลงน้ำหนักจากส่วนที่เป็นเงา ไปหาแสง โดยที่ ใช้ น้ำหนักมือแบบไม่ต้องแรงมาก เราก็เริ่มเขียน สรุปนะครับ การลงน้ำหนักแสงเงาอย่างที่บอก วิธีการลงน้ำหนักแสงเงาที่มาสเตอร์ลงทีแรกมาสเตอร์จะลงด้วยน้ำหนักมือ เบาๆลงจากจุดจุดหนึ่งมาหาจุด หนึ่งโดยการใช้เส้นเฉียง โดยการให้หน้าสัมผัสดินสอ เป็นลักษณะ อย่างนี้นะครับ แล้ว เราก็ทับ จากเงาขึ้นไปเหมือนกัน โดยการทับไขว้กัน ด้วยน้ำหนักมือเท่าเดิมแต่ด้วยความที่ว่าเส้นมัน ทับต่อกันไปเรื่อยๆมันจึงเกิดเป็นน้ำหนัก นึกออกใช่ไหมครับ เสร็จแล้วซึ่งจริงๆแล้วนักเรียนก็สามารถใช้ปลายดินสอพอเราใช้ด้าน ตรงแท่งไส้ดินสอตรงด้านหนาของมัน มันจะทำให้ปลายดินสอมันจะแหลมขึ้นเราก็จะหมุนไปเรื่อยๆแล้วปลายดินสอจะแหลมขึ้นปลายดินสอที่แหลมๆนี่เราไว้ใช้ทำอะไรเราก็ใช้ไว้เก็บรายละเอียดพวกขอบ หรือเราต้องการที่จะเน้นส่วนไหนแล้วก็เก็บรายละเอียดเพิ่ม ไปเรื่อยๆ ทีนี้ นักเรียนสามารถเกลี่ยให้มันเข้ากันได้เกลี่ยให้มันเข้ากัน ค่อยๆเกลี่ยให้มันเข้ากันอย่างนี้ได้ นักเรียนลองสังเกตว่าทำไมมาสเตอร์ถึงเว้นแสงไว้ตรงนี้ เพราะว่าวัตถุที่เป็นวงกลมถ้าแสงมันลอดผ่านเข้ามา มันสามารถ เนี่ยผ่านตรงโต๊ะแล้วมันก็จะอาจจะสะท้อนขึ้นมาโดนตรงนี้ได้ แต่ส่วนที่มันสัมผัสกับโต๊ะเลย ตรงนี้มันก็จะเข้ม ส่วนที่รับแสงเต็มๆมาสเตอร์ไม่ได้ตัดเส้นเลยปล่อยบางๆปล่อยบางๆเลย ให้มัน เป็นแสง ถ้าเราตัดเส้นจนเข้มทั้งหมดมันจะทำให้ วงกลมมันเกิดความแข็ง เส้นนักเรียนก็ไปทำให้มันละเอียด นักเรียนมีเวลาค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะละเอียดเอง ซึ่งในคลิปนี้มาสเตอร์มีเวลาทำ ไม่เกิน เขาไม่เกิน 15 นาที มาสเตอร์ก็พยายามทำให้เร็วที่สุดให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายที่สุด ส่วนเงาตกกระทบ อย่างที่บอกแสงเข้าจากทางขวาเงาตกกระทบมันก็ต้องเบี่ยงมาทางซ้าย ตรงนี้มันจะเข้มสุดเพราะว่าแสงไม่สามารถลอดผ่านเข้ามาได้เลย ส่วนตรงเนี้ยมันก็จะค่อยจางกันจางไป เพราะว่าแสงมันเริ่ม ผ่านเข้ามาได้แล้ว